เก้าปีเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็แสดงความยินดีกับวัตสันด้วยค่ะ ที่อยู่คู่คนไทยมา ยี่สิบเก้า ปีแล้ว เท่าเท่าอายุหนูเลย ก็ก็ก็ขอให้เอ่อพนักงานทุกคนทีมงานทุกคนของวัตสันนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้วัตสันอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณมากๆเลยที่เป็นแบบ partner ที่ดีกับ L'Oreal Paris มาตลอดนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ
อ่าก็เรียกว่าเราก็อยู่คู่กันมาเนาะยี่สิบเก้าปีอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าความรู้สึกกับวัตสัน เราจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมอยากจะให้มีอะไรพิเศษไหม
โหคือจริงๆโหจริงๆรู้สึกว่าวัตสันเขามีอะไรพิเศษอยู่ตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นโปรหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในวัตสันทุกๆอย่างอะไรเงี้ยก็เออ
อยากจะฝากบอกอะไรไหมคะ
รู้สึกว่าคือคนน่าจะแบบ เอ่ออยากได้อะไรก็เข้าไปหาได้ในวัตสันได้หลายอย่างมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเอ่อสถานที่ที่แบบว่า หนูว่าคนไทยทุกหลายหลายๆคนแบบนึกถึงแน่นอน
แสดงว่าวัดเดียวที่ณิชาเข้าคือวัดอะไรคะ
วัดสัน
เออ
โอเค
ได้ไหมได้ไหม
ได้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 
ได้โอเค อ่ะ
อ่ะ
โอเคค่ะ
อัปเดตนิดนึงเนาะช่วงนี้ก็เรียกว่า งานแบบโอ้ยรุมเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงคะงานตัวเป็นตัวอินเตอร์เห็นบอกว่ามีเข้ามาเยอะมาก
ค่ะก็มีมาเรื่อยๆค่ะก็ enjoy การทำงานมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้รับโอกาสใหม่ๆเยอะๆค่ะ
การเดินทางต่างประเทศช่วงที่เดินทางบ่อย มันมีประเทศไหนที่เราไปแล้วยังว้าวอยากไปอยู่ไหม
จริงๆที่ชอบสุดก็คือปารีสเนี่ยแหละค่ะใช่ก็เดี๋ยวจะมีไปปารีสอีกก็ฝากติดตามด้วย
หลายคนรอดูลุคแซ่บๆของณิชาอยู่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อยากลุกลุกอยากดูลุกแบบว่าเออ
เอ อ
ลุคแซ่บเหรอ
เออเพื่อเขาจะได้ก๊อปทำตามบ้าง
อ๋อ เออ ไม่มีหรอกหนูไม่แซ่บค่ะ
เฮ้ยแซ่บแซ่บจะตาย
ก็ก็ รอดูเป็นโอกาสไปแล้วกันค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีถ่ายแบบว่าเซ็กซี่อะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีหนูว่าหนูก็ หนูก็ไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่ขนาดนั้น
เซ็กซี่คนเซ็กซี่
ก็ไปตามแบบเสื้อผ้าของแบรนด์แต่ละแบรนด์มากกว่า
เออเออเออแล้วพอแล้ว
อย่างลุคในไอจีล่าสุดก็แบบมีแบบ
เออ
เซ็กซี่เบาๆอยู่นะ
นิดนิดหน่อยหน่อย
ลุคไหนอ่ะ
ที่บอกว่าใส่เดี่ยวไงนะจำไม่ได้
เออ
บอกว่าเหมือนกับว่าเออเราก็เริ่มแบบเผยความแบบเป็นเสน่ห์มุมหนึ่งของณิชาให้แฟนๆได้เห็นว่า
เออแต่จริงๆก็เป็นคนแต่งตัว ประมาณนี้มานานแล้วนะจริงๆแล้วแบบเวลาทำงานกับแบรนด์ไหนเวลาต้องใส่กับลุคไหนอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนแบบ
เออ
enjoy แล้วก็เราก็ happy ที่จะลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะ
หรือว่าเรามีเรามี limit ไหมว่าแบบบางทีแบบบางงานแบบเออหนูขอเล่นตรงนี้นะหรือว่ามันจะแบบได้มากกว่านี้ไหม
จริงๆก็จะดูตามงานไปค่ะว่าแบบธีมงานเขาเป็นอะไรด้วยแล้วก็แบบเราสนุกได้แค่ไหนกับงานนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นงานแฟชั่นก็จะแบบเต็มที่หน่อยก็ก็เล่นสนุกได้เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบงานอีเวนท์ที่แบบเป็นลูกค้าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องตามโจทย์ลูกค้าด้วยเลย
แต่เราก็เป็นคนที่หวานได้เปรี้ยวได้
ได้ก็ enjoy ที่จะเปลี่ยนแบบหวานเท่เปรี้ยวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สนุกค่ะ
อ่าอ่า เออ
แล้วโตแล้วได้ปลดปล่อยอะไรแบบ
อะไรนะ
เหมือนเราโตขึ้นได้ปลดปล่อย ยี่สิบเก้าแล้วอะไรเงี้ยมันได้แบบหลากหลายขึ้น
เออ
จริงก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะ
เออ
ค่ะก็โอเคแต่ก็หลังๆอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้แต่งมาทุกคนเลยอาจจะรู้สึกแบบ
ไม่ได้คุ้นตา
เออไม่คุ้นตาอะไรเงี้ยแต่ว่าใจจริงๆก็เคยแต่งอะไรแบบเวลาไป fashion week อะไรเงี้ยหนูก็เต็มที่อยู่แล้ว
รู้สึกว่าเรื่องแล้วรูปบางทีเราลงรูปนะอะไรเงี้ยแต่คนก็เข้าไปกดไลค์เข้าไปแซวเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นไงบ้างบางทีแบบว่าเรียกว่าเราเป็นการภูมิใจของเราของเราเองอะไรเงี้ยบางคนก็แบบไปชมไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็เวลาเราแต่งตัวแล้วมีคนมาชมเราก็
เข้าเลขสาม เข้าเลขสามแต่
ดีใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เป็น เพราะว่าเราก็ทำการบ้านในแต่ละลุคของเราอะไรเงี้ยพอมีคนชื่นชอบเราก็ขอบคุณมาก
พวกคอมเมนต์เนี่ยเคยเคยคอมเมนต์บ้างไหมแบบคอมเมนต์แบบกวนใจยังไงมาบ้างไหม
ๆไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าก็ถ้ามีก็ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส
แก่แก่แก่แล้วเนาะ
ไม่ไม่รู้เรื่องไหนไหมแต่ว่าก็อันไหนที่ที่แบบเรามาพัฒนาตัวเองได้ก็ก็โอเคค่ะแต่อันไหนที่มันแบบอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่ก็ปล่อยไปค่ะ
ตามมันไปปีนี้ยี่สิบเก้าแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเลขสามแล้วเตรียมตัวยังไงบ้าง
ใช่ ปีหน้าเข้าเลขสามแล้ว
เออ
หนูเตรียมตัวพร้อมรับความสุข <laughs> ไม่ไม่คือรู้สึกว่าเลขสามมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ
เออ เออ
เป็นช่วงชีวิตที่เราน่าจะใช้ชีวิตมาได้ประมาณหนึ่งแล้วแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าตอนนี้ตัวเองเป็นแบบไหนชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
เออ
ตื่นเต้นแล้วก็น่าจะ enjoy ค่ะ
แต่เราเป็นคนที่กำลังจะเข้าเลขสามแต่หน้าดูเหมือนยี่สิบห้ายี่สิบสองเลยนะณิชา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
ก็ใช้ L'Oreal Paris
เออ
ก็ขายใน Watsons นะคะ
ว่าไหนนะคะว่าอะไรนะ
เออ
Watsons
คนยังชมไหมว่าเรายังดูเด็กเออแบบเหมือนไม่ถึงเลขสามสิบ
เอออยากดูเด็กอะไรอย่างเงี้ย ใส่ชุดนักเรียนมปลายก็เชื่อนะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ก็ ก็ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวมองตัวเองเด็กไหมหรือว่าเราก็แบบโตโตตามวัย
เออ
ก็ หนูว่าหนูก็ตามตามวัยค่ะ แต่ก็ยังมีมุมที่ตองๆเด็กๆอยู่แล้วล่ะค่ะ ก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดา
คุยไปยังไงบ้างได้คุยเลย
ค่ะจริงๆก็บอกพี่บอกพี่คิมแต่เมื่อวานก็เจอพี่หมากที่งานอะไรเงี้ยบอกทั้งคู่ว่าขอโทษนะแบบมันต้องมาตอบเรื่องอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พี่ๆเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยเพราะว่าแบบเหมือนแบบเขาก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรนะคะใช่ก็ก็ปกติค่ะแค่นี้เลยแต่ว่าหนูก็ขอโทษด้วยความแบบเกรงใจเฉย
พอพี่คิมเขาก็แบบว่าเขาก็
จอย
ใช่เขาก็บอกแล้วว่าเขาเขาก็สงสารน้องที่น้องไปโดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะน่ารักทั้ง พี่หมากพี่คิมเลยอะไรเงี้ยก็ก็
โอเคเนาะสยบเนาะออกชาวเน็ตสยบเนาะ
มันก็ไม่มีอะไรต้องสยบแล้วค่ะเรื่องเนี้ยข้ามมันไปเถอะค่ะ
เออ
คือไม่ได้แบบเป็นช็อตเคลียร์จงเคลียร์ใจอะไรอย่างนั้นเนาะ
no ค่ะไม่ไม่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ภาพนิ่ง insert มาณิชา
ลูก
จ้าต่อไปยะ